ท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมพี่น้อง พ่อแต้มนะครับเนาะเป็นชุดล่าง ครับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับใกล้มือแล้วครับ พ่อเพิ่นกะยังท่านได้ปล่อยได้พี่น้องนี่แหละพ่อเพิ่นว่าใกล้ๆเพิ่งจะได้เฮ็ดเพิ่งจะได้คำนวณ นะครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับ ให้กำลังใจได้พี่น้องเด้ออย่าเผลองวดนี้ไม่แน่นะครับงวด 1 พฤศจิกายน 2566นะครับ อาจจะเข้าตรงๆ อาจจะมาตรงๆก็ได้พ่อแต้มนี่
ตรงๆละ
สูตรที่ผ่านมานี่ก็เดินดีตลอดพี่น้อง เอาครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับท่านผู้ชม
ค่ะมาเบิ่ง
มาชม
ชุดล่างเนาะ
ชุดล่างครับพ่อเนาะ
ล่าง
เอา
ค่ะ
เบิ่งสูตรไปก่อน
ว่าเพิ่นเดินมันเดินเดินนี่อยู่
ครับ
มือมันเสียทีที่มันไปบน
ไปบน
ที่จริงเลขชุดนี้มันเป็นสูตรเลขล่าง
ครับสูตรล่าง
แต่ว่างวดนี้มันได้6กับ7 6กับ7 เขา
งวดที่แล้วส้นที่6นะพ่อเนาะแต่ว่าล่างนี่เพิ่งจะลุดแล้วพี่น้องไอ้ชุดเด่นเหล็กเด่นพ่อ
นี่มันส้นกันเนาะส้น6
6,000ไปบนเนาะครับ ธรรมดาถ้าจับคู่บ่เขาเหล็กเด่นก็ยังเดินดีดิพี่น้อง นะครับอันนี้
เสียแต่มันไปบนเขาก็เลยบ่
ครับ
อันนี้เขากับให้ FC เบิ่งไว้ซิดอก
ครับผม
มันได้6กับ 7บานนี้
ได้6กับ7
หลัก10ล่าง
หลักสิบล่าง
เข้ามาแล้ว18งวด
หลักสิบล่างพ่อแต้มจักงวดก็พอ
18งวด
หลักสิบล่าง18งวด
แม่น
เอา
งวดนี้เป็นงวดที่19
งวดที่19หลักสิบล่างท่านผู้ชมพ่อแต้มการันตี นะครับการันตีท้าพิสูจน์สูตรนี่คือ18งวดนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
จะให้สูตรนี้ว่าเท่าไป
นี่ละสูตรนี่ละ
หลักสิบล่าง18งวด
แต่ว่าเขาเบิ่งไปนำก่อน
ไปน้ำก่อนงวดที่แล้ว4 5 6มา 4งวดนี้5
มา4
6 7ก็ถือว่าเป็นสูตรที่บ่ตรงของ
5 6 7
เจ้าใดได้อพี่น้องเด้อนี่คือสูตรของพ่อแต้มเลย5 6 7 งวดนี้งวดที่ 19หลักสิบนะครับ18งวดแล้วนะครับ
ครับ แม่น บานนี้ สูตรนี้บ่ได้ปักหลัก
ครับ
หาบ่มีแล้ว
ครับ
เก้าบ่มี
ครับ
มันสิเหลืออยู่6กับ
6กับ
อืม
7แม่น
7คือว่าหาบ่มีคือว่าเก่าบ่มี
เนี่ยมันเฮาเปรียบเทียบใช้กันไหม
ครับ
คือมันหนึ่งมัน4กับหารบ่อันนี้4
ครับ
5 6 อันนี้4
ครับ
5 7มันก็ส่งกันอยู่4กับหา
ครับ ครับ
มันนี่ตัดหน่อยลงในบัดนี้
ครับ
อันนี้5 6 7อันนี้6 7 9
ส่วนกันที่6กับ 7หากับเก่าบ่มี
ส่วนกันที่6กับ 7หากับกระบุมีละ
อ๋อเอาท่านผู้ชมนี่คือ
นี่มันกี่หน่อยลง
ครับที่บ่าวเฒ่าถามให้ FC จะได้เข้าใจเพราะว่า5กับ9ไม่มีเพราะว่าเบิ่งสูตรที่แล้วนี่ครับชนกันที่ 4 กับ 5 เห็นไหมครับ 6 กับ 7 ไม่มีกระตัดออกไป
เออ
นะครับ 4 กับมาหลัก 10 ล่าง งวดนี้ 5 6 7 กับ 6 7 8 ชนกันที่ 6 กับ 7 หาบ่ตรงเก้าบ่ตรงตัดออกไปก็จะเหลือแค่
แมน
2 ตัวเอาท่านผู้ชม
เออ เอามานี่
ครับ
งวดก่อนมันไปบน
ไปบน
ก็ถือว่าผิด
ครับ
อย่างวันนี้มันได้3 กับ 4ก็เบิ่งไว้
ได้ 3 กับ 4
เออ เลขวิ่งตัวเดียว
ครับ
วิ่งล่างตัวเดียว
ครับ
มันมาผาดสองงวด
ผ่าสองงวด
เออ
ค่ะ
พลาดไปบน
ครับผม
งวดที่มาหลุด
ครับ
งวดนี้ได้เจ็ดตัวเดียว
ได้ 7ตัวเดียว
สูตรยังบ่หลุดบานนี่
ครับ สูตรนี้ยังไม่หลุด
ยังบ่หลุด
นี่เดินเย่า
เก้างวด
ครับ อันนี้ลักได้พอเนี่ยเป็นลักสิบเลขวิ่งตัวเดียว
หลักสิบ บ่ อันนี้
อันนี้บ่ปักหลัก
บ่ปักหลัก แต่ว่ามันมาส้น
ชนกันที่ 7ดิพอ
นี่ส้นกับที่หลักสิบเฮา
ชนกันที่ 7
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม ถ้าวิ่งนี่ก็วิ่ง 7 เลย
วิ่งเจ็ดตัวเดียวเลย
โอ้ นี่ครับ
เออ
เข้าทุกงวด เอา ท่านผู้ชมชุดล่างนะครับ หลักสิบนะครับ
สุดล่าง
18 งวด
เออ อันคำนวณไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ได้เอาลงเหลี่ยมใหญ่
ครับ
หลักหน่วย มันจะมีหลักสิบหลักหน่วยอยู่
ครับผม
ไปได้ละ
แน่นอน
นี่
ครับ
หลักหน่วยหลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
แมน
413
413
413 หลักหน่วยล่าง
ก็จะ
ครับ
7 กับ 6 มาใส่
มาจับนี่
จับใส่ 6 กับ 7 7 ตัวเดียว
เอาเจ็ดตัวเดียวฟันเจ็ดตัวเดียวเลย
โอ้
เอาฝ่ายจะมาจับ
แมน หกหกเบา
มันคือส้นกันมันจะบ่มาบ่ หรือมันไปตรง 7 ตัวเดียวเลยตัด
ตัดออกเลยหก
โอ
เอาเจ็ดตัว้เดียวเลย
เอาท่านผู้ชมพอเราฟันตามนั่นให้หน่อยโตกะจัดไปเลยครับผม
เพราะว่ามันสไตล์บ่มักเลขหลายตัวไหม
ค่ะ
เนาะมันถือก็ถือ
<laughs> มันจะมาตัดตัวออกบ่พอเพราะว่าสูตรนี้เดินมาทั้ง 6 ทั้ง 7
อือฮึ
แต่ว่ากะจิลงให้ก็ได้แต่ว่าสิบ่จับคู่ให้
ครับผม ได้พอ
ค่ะ
เอาซั่นเนาะ
หาผู้บุญมักนะครับ
ค่ะ
เออเอาซั่นเพื่อไว้
จะบ่มาเบิ่นนี่บ่ครับพ่องวดนี้
คันเบิดนี่คือ77ไปเลยสิให้ลงให้อยู่ดิ
ค่ะ
เจ้าของลงแล้วมัน สิกันไว้ให้อยู่
ครับ
ค่ะ
77
แต่กันไว้ยนว่าเบิ้ล
แม่น
เอา
เพราะว่า
เอา 1 พยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นชุดล่างนะพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียว นะครับหลักสิบนี่ตามที่พอคนบอกครับเข้ามาแล้ว18 งวด นะครับสูตรนี้พอจะลงสูตรนี้นะครับสูตรที่มันเดินดี นะครับสูตรที่หลุดพอเพิ่นก็ให้เบิ่งแล้วครับงวดที่แล้วนี่สูตรที่ลงไปหลุด นะครับเด่นที่ 6 พอฟันเลย 6 พี่น้องงวดที่แล้ว 6 ขึ้นไปบน นะครับ ชุดล่าง ล่างวิ่ง7นะผมวิ่ง7ตัวเดียว7ก็ตรงกับเด่นบนอยู่นี่พ่อ
เป็นบ่4มาทั้งหมดทั้งล่าง
แม่นครับแม่น
มันเป็นไปได้เบิด
7จะมาบ่ครับผม
แม่นอยู่
ศูนย์ศูนย์ดังหลายบางอาจารย์ก็ว่าศูนย์ดับ ครับถ้าเต็มสูตรนะครับ ถ้าสูตรที่ หลัก10ล่างคือ6กับ7นะครับ18งวดงวดนี้งวดที่19นะครับแต่ว่าพอเพิ่นจะเด่นให้แค่7ตัวเดียว ครับผม หลักหน่วย1 3 4 7 1 7 3 7 4นะครับ
ต้องหลายตัวตัวเดียวนี่
7 3ตัวเดียว หลัก6บ่จับให้เนาะพอเนาะ
บ่หลักหกบ่จับ
ผู้ใดมักคือพี่น้องครับ ถ้าใครชอบหลัก6 6 1 6 3 6 4แล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าพอแต้มเพิ่นฟันธง7ตัวเดียว
แล้วใคร FC มักก็เอาจับเอา
แต่ว่าในสูตรพอแต้มหลัก10ที่เดิน18งวดนะ มี6กับ7ชนที่6กับ7ครับ ตัวกัน
ก็เฮ็ดแบบลงนั่นล่ะของเฮาน่ะ
ครับผม ของพ่อก็ลงตามนี้แล้วพี่น้องเด้อของพ่อแต้ม
ลงตามนี้ลงตามนี้บ่ได้
กัน77
ครับโอ้ยหามาตะเบินนี่ก็ บ่าวเฒ่าคือจะบ่ถูกหวยดอกท่านผู้ชม
44
66
66 44
พอสิบ่หาหา77ตัวเนี่ย
บ่แล้วมันจะขามหาหาไปเป็น77
แม่
ถ้าออกเบิ้ลนี่บ่ถูกดอกป่าผมเป็นคนบ่มัก บ่มักเลขเบิ้ล
อันนี้บ่เคยจับเบิ้ลดิ
ครับผม
ค่ะ
เพราะมันซ้นกันหลายไหม
เออ
เออ
วันแรกมันบ่พอที่กับจับเบิ้ลเนี่ย
เออ
แม่นนี่งวดแรก
77พอเตรียมมา
เอาท่านผู้ชม สามคู่ตรงๆ เน้น 73 เม็ดเดียวนะครับ วิ่งวิ่ง 7 เลยท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบวิ่งนะครับ วิ่ง 7 เลย เห็นบ่ครับ พ่อเพิ่น ถ้ามักหลักสิบคือ 6 กับ 7 นะครับ ถ้าจับเต็มชุดจะได้หกคู่นะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่จับ 6 แต่ว่าในสูตรที่เดิน 18 งวด หลักสิบ 18 งวดมี 6 กับ 7 แม่นบ่พ่อ
แม่น 5 6 7 เหลือ 6 กับ 7
5 6 7 เด้อครับ
ถ้าเลขวิ่งตัวเดียวมันได้ 7
งวดที่ 19 จะเดินต่อเนื่องมาพี่น้อง หลักสิบล่างนะครับ 10 ล่างคือ 6 กับ 7 งวดที่ 19 นี่ครับผม ครับ ล่างตรงๆ ถ้ากันผู้ใดมักเบิ้ล พ่อแต้มเพิ่นว่าธรรมดาพ่อเพิ่นบ่จับเบิ้ลดอกพี่น้อง แต่ว่า 7 มันหลายสูตรตรงกัน
แม่น
ตามที่เห็นนะครับ ตามที่พ่อแต้มเพิ่นให้เบิ่ง
ช่วงนี้มันเกิด
มาเบิ้ลดูเนาะพ่อเนาะ มาเป่ามาเบิ้ลพี่น้อง ถ้ามาเบิ้ลบ่าวเฒ่าบ่ถูกดอกพี่น้อง บ่มัก บ่มักหวยเบิ้ล <laughs> เอาแคปหน้าจออีกรอบนะครับเนาะ ล่างนะครับ พ่อแต้มเน้นเลย ถ้าวิ่งวิ่ง 7 นะครับ หลักสิบ 6 กับ 7 เต็มชุดมี 5 6 7 นะครับ 18 งวด งวดนี้งวดที่ 19 หลักหน่วย 1 3 4 พ่อแต้มเด่น 7 จับไป 71 73 74 กัน 77 เน้นที่ 73 คู่เดียว ผู้ใดมัก 6 กับ 61 63 64 นะครับผม แคปหน้าจอ เอาขอบคุณพ่อแต้มครับผม
ครับครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ